เราต้องการกำลังเสริม ขอย้ำ เราต้องการกำลังเสริม บุกเข้าไป บุกเข้าไป ไม่ไหว เราต้องการทีมเพิ่มหน่วยปิดล้อมขาดสัญญาณ หน่วยจู่โจมจะเข้าโจมตีเป้าหมาย พวกเราอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิง ให้ตายเถอะอาวุธทดลองยังไม่พร้อมใช้งานอีกเหรอ เร็วเข้าเซ่
น่าเสียดายที่ฉันก็เกิดมาเป็นอาวุธเหมือนกัน การถูกทำลาย ก็คือโชคชะตาของเรา
ก็คือโชคชะตาของเรา ช่วยบอกฉันมา ว่าเธอเป็นใคร
อัศวินเหล็กกระมัง
แล้วตอนนี้ล่ะ
นักล่าสเตลรอน
แล้วเธอจะเป็นใครต่อไป ในอนาคตล่ะ
ไม่รู้
การถูกเผาไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่าน คือเกียรติของอัศวินเหล็กกาหมด เรากับเป็นโชคชะตา ไม่สามารถต่อต้านได้
แต่ว่า จนกว่าจะถึงตอนนั้น ฉันก็ยังมีสิทธิ์เลือก ถึงแม้ว่า ฉันจะเป็นแมลงที่บินเข้ากองไฟ และถือกำเนิดในความตาย ในวันข้างหน้าฉันจะเป็นหิ่งห้อย ฉันจะต่อสู้เพื่อตัวเอง จนกว่าทุกอย่าง จะมอดไหม้
ห้องหัด